ติดตามบ้านฉันวันนี้นะคะ เรื่องของการดูแลรักษาธรรมชาตินั้นก็มีวิธีที่หลากหลายค่ะสำหรับคนจำนวนหนึ่งนะคะ ก็เลือกที่จะบันทึกภาพความทรงจำที่สวยงามของธรรมชาติ แล้วก็บอกเล่าความรู้สึกในช่วงเวลาที่พวกเขาได้ไปสัมผัสนะคะ เพื่อที่จะรายงานบอกต่อเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นกับสัตว์และป่าไม้ให้ได้ทราบกันนะคะ ไปติดตามในบ้านฉันวันนี้ค่ะ
ภาพถ่ายสัตว์ป่าและทรัพยากรป่าไม้ที่ถูกนำมาจัดแสดงในงาน ซึ่งตรงกับวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมา จากบุคคลต่างๆที่มีใจอนุรักษ์ธรรมชาติ การถ่ายภาพเป็นวิธีการหนึ่งที่กลุ่มอนุรักษ์เลือกใช้ ซึ่งพวกเขามองว่านอกจากเป็นศิลปะแขนงหนึ่งแล้ว แต่ละภาพยังบอกเรื่องราววิถีชีวิต และสะท้อนว่าสิ่งแวดล้อมที่สัตว์ป่าเหล่านั้นดำรงชีพอยู่เป็นอย่างไร
ถ้าคนเห็นรูปเรามากขึ้นเนี่ย คนน่าจะรู้สึกชอบกับมัน พอชอบก็น่าจะรู้สึกรักมัน อยากเห็นมัน พออยากเห็นมันเราก็ต้องอยากรักษามันแล้วก็อนุรักษ์มัน
มุมมองอีกมุมมองหนึ่งก็คือมันสะท้อนเกี่ยวกับทรัพยากรสัตว์ป่าที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับทำเราทราบว่าหากเราไม่มีภาพออกมาเผยโฉมหรือว่าให้บุคคลภายนอกได้รับรู้เกี่ยวกับทรัพยากรเหล่านี้เขาอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่าในพื้นที่หรือว่าในป่าเรานั้นมีทรัพยากรพวกนี้หลงเหลืออยู่ไหมนะครับ
แม้จะมีการพูดถึงการอนุรักษ์มานาน แต่ในสังคมไทยยังคงได้ยินข่าวการทำร้ายสัตว์ป่าอยู่บ่อยครั้ง การขยายตัวของเมืองที่เพิ่มขึ้น รวมถึงโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวต่างๆ ยังคงคุกคามการอยู่รอดของผืนป่าอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นโจทย์สำคัญที่สังคมไทยจะต้องร่วมกันคิดว่าเราจะรักษาสิ่งเหล่านี้ให้คงอยู่ต่อไปได้อย่างไร
ในปัจจุบันในเรื่องของการล่าก็จะเปลี่ยนรูปแบบเป็นเพื่อการค้านะครับแล้วก็มีการออเดอร์มีนายทุนที่สั่งมาครับแล้วก็เน้นเป็นในพวกของสัตว์ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับอย่างเช่นพวกช้างนะครับเสือกระทิงนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญที่ที่เราจะระลึกถึงสัตว์ในธรรมชาติว่าเขาก็ เป็นสิ่งมีชีวิตที่พึงจะ มีสิทธิ์อยู่บนอยู่บนโลกมนุษย์เราไม่ใช่เฉพาะ มนุษยชาติเท่านั้นนะครับก็ให้ความสำคัญกันครับ
นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยขอนแก่น รายงาน